ก็จะอ้วนๆหน่อย ยืนๆหน่อย นี่คืออ้วนๆของเราเอง อ้วนๆในสภาพ 6 ขวบ 7 ขวบ มันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็จะขุ่นๆหน่อย ไม่ได้อาบน้ำ ดูหูก็จะเป็นหนองๆหน่อย ไม่ใช่ดูแลไม่ดีนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ดูแลไม่ดีนะ มันอย่ามาคุ้นอย่าวะ ว่าน้ำน้ำปะ อาบน้ำไหมโมโม นอนเลยกะ <laughs> อ้วนอย่ากัดฟัน เดี๋ยวเหอะ แล้วจะกัดฟันทำไมเนี่ย ห้ามจู่โจมนะ ถ้าจู่โจมมันก็เดิน สภาพดีครับ ส่งต่อครับ ตลกไม่ส่งหรอก ตัวนี้สนิทกันที่สุดแล้วเนาะ เหมือนเนาะ ดูตาสินะ อุ้ย เหมือนเอ้ย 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 เบิร์ดหันตูดมาโชว์สิ ตูดครับ ขนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อ๋อ ครบตึง ครบตึงอ่ะ กูเบื่อว่ะแม่ง กูเบื่อว่ะ หยังวะ ชอบอย่างเบิร์ด กินแม่ง กินแม่ง เบิร์ด เบิร์ด ไม่ได้สกปรกสกมกแต่อย่างใด นี่คือปกติของนาง คือไม่ได้อาบน้ำมาสักพักละ คืออาบน้ำนางก็จะดิ้นๆ พยายามที่จะกระโดดเอาหัวชนกำแพง หรือประตูห้องน้ำ เราก็กลัวนางจะเป็นอะไร เราก็เลยไม่อาบให้ ยังไม่เคยใช้โฟม ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ใช้แต่สบู่ สบู่กับน้ำอาบอย่างคนเลยอะ อะอ้วน อะอ้วนเล ไอ้อ้วนเอ้ย ชักออกมาแทบไม่ทัน กลัว อย่า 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 ไม่จู่โจม อย่าจู่โจม ไม่เอา ไม่เอา ไม่จู่โจม ไม่จู่โจม ฟันสวยดี อันนี้เป็นเกรด ไม่ใช่เกรดเลี้ยงเล่นนะ เกรดพรีเมียมซูเปอร์โคตรโคตรโคตร exclusive เลยแหละ มันจะมีที่ไหนไหม คือแบบไม่อยู่บ้านวันสองวันใช่ไหม ตามกลิ่นขึ้นไปบนชั้น 2 อะ แล้วก็เหมือนกับแบบชั้น 2 มันจะอยู่ใกล้ๆ นะ ชั้น 2 ก็บันได 10 กว่าขั้นนะ มันขึ้นไปได้ยังไงอะ ไอ้อ้วนอะ งงเหมือนกัน บางทีก็เหมือนกระต่ายผีนะ แบบว่า ตาเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ มันนั่งอยู่บนเตียงละ ก็ยังงงกับมันทำได้ยังไงเนี่ย โรเบิร์ตมันเข้ามาได้ยังไง เพราะว่าตอนเข้ามาใช่ไหม คือปล่อยก็ไม่ได้ปล่อยไง แล้วมันมาอยู่ในห้องได้ยังไงก็งงเหมือนกัน อ้วนมันเป็นเทพ ไอ้อ้วนมันเป็นเทพ เทพบุตร เทพเบิร์ด ยู เทพบุตร เทพบุตร เราจะนั่งมองคุณต่อไป ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะถูกใจหรือไม่ ฉันก็จะเข้าไปหาเธอใกล้ๆ ไม่ว่าเธอจะชอบฉันหรือไม่ชอบฉัน ฉันก็จะเข้าไป เข้าไป อย่าโรเบิร์ต ไม่เอา เธออย่าจู่โจมฉันเลย สงสารฉันบ้างโรเบิร์ต นี่คือความอ้วนของมัน แต่มันเริ่มจะผอมแล้ว ต้องซื้ออาหารมาบำรุงไอ้อ้วนน่ะ แล้วมันไม่กินเยอะนะ ช่วงนี้มันกินน้อยมากเลย แปลกอยู่เหมือนกัน สงสัยจะแก่แล้วมั้ง แต่อยากให้อายุยืนๆนะ เพราะว่ามันเป็นกระต่ายที่ friendly มาก เข้าได้กับทุกตัวยกเว้นหนึ่งตัวคือเด็กชายนม เด็กชายนมกับเด็กชายโรเบิร์ตนี่จะมีปัญหาเหมือนกัน ก็คืออยู่กรงเดียวกันไม่ได้มันจะกัดกัน เด็กชายนมจะเป็นตัวสีขาวล้วนตาสีแดงนะคะ เป็นลูกของคุณโรเบิร์ตนี่แหละ เป็นลูกนะ เน้นย้ำว่าเป็นลูก ที่เกิดกับเมีย เมียก็เป็นลูกของโรเบิร์ตนี่แหละ แล้วก็ไปปล้ำเขาไง ปล้ำลูกตัวเองไง บ้าไหม โอ้ หล่อ มองยังไงก็หล่อ สมชายชาตรีมาก ไม่มีใครหล่อขนาดนี้ละ ดู ขนาดท่านี้ยังโชว์ขาเดฟเลย เดฟจริงๆ ขาเดฟหรือขาตัน เอาดีๆ ตันหรือเดฟ เดฟหรือตัน ตันหรือเดฟ หรือเดฟหรือตัน ขอเข้าไปใกล้ๆเธออีกหน่อยได้ไหม ฉันจะดูแลเธออย่างดี ด้วยประการนี้ ขอฉันเข้าไปใกล้ๆเธอหน่อยได้ไหม เอาละ เริ่มละ เริ่มละ จะหันมาละ แน่ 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 นี่ เป็นความหล่ออย่างหนึ่งของโรเบิร์ตนะ โรเบิร์ตหล่อมาก ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็หล่อ จบจากประเทศนอกนะ เอ้ย นอกประเทศนะ ไม่จริงอ่ะ ไอ้อ้วนเป็นกระต่ายพันธุ์ไทยนะคะ ไทยแท้ๆเลยแหละ ตอนแรกคนขายบอกว่าพันธุ์ไลออนเฮด เราก็งง ทำไมหัวมันไม่ฟู ไอ้อ้วนหัวไม่ฟูเลย นี่มันพันธุ์ไทยชัดๆ แล้วก็หน้าแหลม แหลมมาก แหลม จมูกนะคะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า นางไปกัดเด็กชายนม และเด็กชายนมก็คือโคตรดุ จริงๆก็ไม่ได้ดุเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ แล้วก็วิ่งมาเหมือนหมาน้อยอะ ตอนนี้คือขังโรเบิร์ตไว้กับ ไอ้แฝด กับใครอีก จริงๆจะเอาไอ้เหี่ยวมาใส่ด้วยแล้ว แต่ว่า ไอ้เหี่ยวมันกัดไอ้แฝด ก็เลยให้ไอ้แฝดอยู่ด้วย เพราะไอ้แฝดมันจ๋อยสุด ไอ้เหี่ยวนั่นมันก็เหี่ยวจริง แต่แบบมันเหมือนโจรสลัดอะ ตามันอะ ก็เลยแบบมันดุหน่อยก็เลยแย่งออกมา แต่ว่า น้องนมนะ น้ำนมกับ เจ้าชายอสูร เราก็ให้มาอยู่ ทางห้องคุณตา เพราะว่า สองตัวนี้น่าจะเข้ากันได้ แล้วเวลาเรียก เหมือนหมา นางก็จะเดินมาหาวิ่งมาหา ก็คือดีก็คือน่ารักดี เพราะว่าน้องนมเนี่ยจริงๆแล้วน้องนมเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมาก แต่ด้วย แบบโดนตีบ่อยไง เราก็ไม่ใช่ทำไม่ดีนะ แต่แบบ นางก็ดื้อบ้างอะแล้วเราไม่รู้จะสอนยังไงแล้วเราก็เลยแบบตีเขาเบาๆ แต่ตีบ่อยไง นางก็คงจะ เก็บกด แต่ถามว่าให้อุ้มไหมก็ให้อุ้มนะ แต่ถ้านางได้กัดมาปุ๊บโอ้โห แผลนี่ลึกมากเลยจ้าพอๆกับโรเบิร์ตนี่แหละโรเบิร์ตนี่ก็ล่าสุดโอ้โห กัดที่ขา กัดที่ขาแล้วก็แบบ ยังไงอะเนื้อมันหลุดออกมา เป็นชิ้นเลย หมอให้พยาบาลตัดออกอะ แล้วจะมาพูด จริงๆอะ เราแบบ เราก็แบบอู้พี่หมอคนนี้หน้าตาดีเด้อแล้ววันหนึ่งใช่ไหมเราก็ไปเจอเฟซพี่หมอคนนั้นน่ะแล้วเราก็แอดไปเว้ยหมอที่ดูเรารักษากระต่ายนะตอนนั้นเขาน่าจะเป็นเดนเป็นอะไรอยู่ไม่รู้ หรือว่าเป็น พี่ปี6อะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ทีเนี้ย เขาน่าจะเป็นใช้ทุนเดา เขาก็แบบ เขาก็รับแอดเรานะเว้ยสักพัก เอาละแนวดนตรีคล้ายๆกันเลยที่ชอบ ก็แบบทักไปเขาก็ไม่ตอบใช่ไหมเขาก็คงงงว่าเฮ้ยใครวะ เราก็แบบ แล้วพอเราเอาหน้าตาขึ้นแค่นั้นแหละเขาลบเพื่อนเลยแก เศร้าใจ เราคงไม่สวยสินะ แต่ช่างเถอะ พี่หมอคนเนี้ยเขาเล่นไวโอลินเก่งมากๆได้ทุกอย่าง ย้ำว่าไวโอลิน ไวโอลินนะคะ ไม่ใช่เปียโน แต่ถ้าให้เล่นคีย์บอร์ดก็คงเล่นได้มั้งกีตาร์ก็เล่นได้มั้งน่าจะ คนเป็นหมอนี่ก็เก่งเนาะเก่งไปหมดทุกอย่างเลย โรเบิร์ตนะคะ ไข่ลงครบแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูหน่อยๆ แต่ขนนี่ดูไม่ได้เลยว่ะ มุมนี้พอก่อนขึ้นมาอย่างนี้ก่อน ไหนเอิญ นี่นะคะ จริงๆแล้วคือเราจะใจดีกับโรเบิร์ตมากๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกผิดที่แบบ เมื่อไหร่ก็เป็นโรเบิร์ตที่โดนกัด แต่ไม่หรอกค่ะ โรเบิร์ตมักจะกัดตัวอื่นก่อนเสมอ เพราะว่านางใหญ่ที่สุดในบ้าน ใหญ่จริงๆ แต่ความน่ารักของนางก็มีนะ นางแบบชอบวิ่งตามเดินตามทุกคนในบ้าน นั่นแหละ แล้วก็แบบ เวลานั่งกินข้าวหรือว่าไปไหนใช่ไหมนางก็ชอบนั่งนอนเฝ้าอ่ะไม่ไกลจากกันเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเลี้ยงหมาแต่ก็คือแบบ คือนางติดมาก นางก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องมาส่ายหัวเลย ส่ายหน้าทำไม ไม่ใช่กูไม่ได้น่ารัก อย่าไม่ชมนะเขิน ไปละกูไม่ยุ่งกับมึงละอหย่างวะ อีหยังวะ กลับมาละ ตรงนั้นแอร์มันเย็นไงแกก็อยู่ตรงนั้นสิโรเบิร์ต ทำไมเธอไม่นอนทำไมเธอไม่นอนโรเบิร์ต นอนตรงนั้นสิ นอน นอน ไม่นอนเหรอ จริงๆห้องนี้เป็นห้องคุณตานะคะตอนนี้ที่เราเข้ามานะคะเรา เปิดแอร์ด้วยนะคะแล้วเราก็ให้โรเบิร์ตเนี่ย ขึ้นมาอยู่บนเตียงซึ่งคุณตาไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่คุณตาก็มักจะแบบ เอามันขึ้นมาทำไม เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นตัวของกระต่ายอะนะคะเขาไม่ค่อยชอบแล้วบางทีแบบโรเบิร์ตนี่จะเป็นบ่อยมากก็คือขึ้นเตียงมาแล้วก็ชอบขี้ชอบฉี่ แต่ก็แบบ เราก็เก็บอะ แต่คือนางทำบ่อยๆไงแต่ตอนเด็กๆเราเคยฝึกนางนะเราเคยฝึกให้นางแบบ ฝึกให้นางแบบฉี่เป็นที่ ขี้เป็นที่แบบ มีห้องน้ำไว้ให้อ่ะ ตอนนี้ประเด็นปัญหาของโรเบิร์ตนี่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ชอบกินหญ้าแห้ง หญ้าสดก็ไม่กิน กินแต่เม็ดเม็ดงงมากเลย ทำไมกินแต่อาหารเม็ดแล้วไม่กินหญ้า แต่นี่นางก็ไม่ป่วยมาสักพักหนึ่งละ แต่แอบสงสัยว่า หูของนางยังได้ยินดีอยู่ไหม เพราะว่าหูของนางเป็นหนอง แล้วก็แบบหนองตรงใบหูไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปข้างในไหม แต่ว่า เคยพาไปหาหมอแล้วหมอแบบ เอา cotton bud อะ เอาหนองออกมาจากข้างในอะแล้วก็แบบตอนนี้นะ อย่าให้ได้ดมกลิ่นหูนะคะ โพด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 เหม็นเลย เหม็นหู เอ้ย หูเหม็นของจริงเลยค่ะ แต่นางก็ยังดูสบายดีนะ ใช่ไหม สบายดีตามภาษากระต่ายโตเนาะ จริงๆแล้วไม่มีใครสามารถทำอะไรนางได้ เพราะว่า เราจะปกป้องสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราทุกตัวนะคะ ตอนนี้มีสมาชิกใหม่มาหนึ่งตัวก็คือเด็กชายกระสุน กระสุน ฟังดีๆ กระสุน เป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ ตัวเล็กตอนนี้อายุ3 เดือนละ แต่ว่ายังตัวเล็กอยู่เลย ก็เลยแบบ เอ๊ะ แล้วแบบข้างบ้านเขาชอบแบบ เออ เดี๋ยวตีก่อน เดี๋ยวตีก่อนอย่างนี้ เขาก็แบบ มันเล่นเยอะไงคะ กระสุนมันเล่นเยอะ เขาก็บอกจะตีก่อนนะ เพราะว่าไปกัดกับแมวเขาไง แมวเขาชื่ออีเหมียว หรือชื่อจริงก็ชื่อน้ำเพชร ชื่อเพราะมาก แต่ปกติแล้วจะเรียกอีอ้วนมากกว่าเพราะมันอ้วนมาก แมวอะไรหนักตั้ง10 กิโล คือพุงย้วยหมดเลย แล้วก็คือกระสุนเนี่ย มันชอบไปกัดกับเหมียว คือมันเห่านั่นแหละ แล้วแบบเหมียวมันก็ร้องไห้ ป้าที่เป็นเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของเหมียวก็แบบ เขาก็แบบ เออ เดี๋ยวตีนะ เราก็บอกลองตีดูสิ เราก็ท้า เดี๋ยวตีคนตีคืนเลยนี่อย่างงี้ จริงๆแล้วเราไม่ค่อยจะแบบแสดงความเจ็บปวดให้โรเบิร์ตเห็นเท่าไหร่ เวลาเราโดนนางกัดใช่ไหม จริงๆตอนเด็กๆเคยทำนะ ตอนที่โดนนางกัดใหม่ๆเราก็ร้องนะแบบโอ๊ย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  แต่ นางเหมือนไม่รู้สึกอะไร เราก็เลยไม่ทำอีก แล้วพอนางกัดเราก็ปล่อยเฉย ปล่อย แล้วแต่ แล้วแต่เธอจะทำอะไรก็แล้วแต่ เออ ฉันเจ็บ แต่ฉันจะทน ฉันเป็นสีทนได้ อะไรแบบเนี้ย เมื่อไหร่จะเลิกแต่งตัวสักทีไอ้อ้วน เบื่อแล้วเนี่ย เบื่อฉากนี้แล้วเนี่ย อะหยังวะ บ่เลิกวะ กูบ่เลิก กูบ่เลิก กูจะเลีย นั่นแหละ โรเบิร์ตนี่อายุ 6-7 ปีแล้วล่ะ แต่ก็น้ำหนักประมาณ 3 กิโล 3 กิโลได้ อาจจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ หญ้าก็ไม่กิน กินแต่อาหารเม็ด แปลกใจเหมือนกัน ครั้งแรกสุดที่นางป่วยก็คือตอนเด็กๆเลย นางป่วยอายุประมาณแบบเดือนกว่าๆ 2 เดือน ตอนที่ซื้อมานางน่าจะอายุแค่ 15 วัน เพราะเป็นกระต่ายที่อยู่ที่อะไรนะ ที่เขาขายในงานนะคะ งานกาชาดอะไรเงี้ย เขาขายกระต่ายเด็ก เราก็ซื้อมาใช่ไหม แล้วก็ทีนี้เราไม่รู้เรื่อง เราเอาหญ้าสดให้เขากินไง เขาก็แบบ เฮ้ย ไม่สบาย แป๊บนะคะ เดี๋ยวมา ตามาแล้ว ต้องรีบปิด